คำแสน คำแสนเห็นไส้เดือนเป็นเพื่อนเหรอ ดู ทุกคน ไก่บ้านไหนเป็นแบบนี้มั่ง ดู เออ ไม่กินสัตว์มีชีวิตเหรอ แต่แมงสาบเธอกินมันนะ ดู สงสัยเห็นมันเป็นเพื่อนแน่เลย ไก่ขี้เหงา เมาก็ไม่เมาแต่ขี้เหงา เออ เอาเข้าไป ว่ามันจะกินไหม ดู เอียงตาดูเขา โอ้ย เดี๋ยวก็ฉกตาแตกหรอกมั้งน่ะ โน่น โอ้ รู้แล้วล่ะจ้ะ คำแสนรักสัตว์ รักเพื่อน เอา ถ้าไก่บ้านอื่นเขากินแล้วนะเนี่ย ทำไมไก่บ้านนี้ <laughs> มันติ๊งต้องหรือเปล่า <laughs> ดูแล้วก็ดู ดูแล้วก็ดู เอาไงแสน เอาไงกับเพื่อน โอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ตายแล้ว แสนชอบกินผักจ้ะ